รู้ step ไหนไม่ใช่นะตัวโลกต้องตรัสรู้ในตัวโลกท่ามกลางก็ต้องตรัสรู้ในตัวท่ามกลางที่สุดก็ต้องตรัสรู้ในตัวที่สุด พูดง่ายๆอย่าเลี้ยงเอาไว้มันเป็นทุกกริยา อยู่ในท้องก็ต้องตรัสรู้อยู่ในท้องนั่นเลย แม่มันก็ต้องพาตรัสรู้ในท้องนั่นเลย
อ้าวก็แม่ก็ดึงหนูไปไงก็ทำที่หลวงพ่อให้ทำนี่แหละ
เสร็จแล้ว
อืม ก็ต้องมาหามาสเตอร์
ต้องมาหามาสเตอร์อย่างเดียวเลย
ก็จุดประกายแบบนี้ไว้
ประมาณนั้น ลูกบาลก็ตรัสรู้กันในลูกบาลนี่เลย ไม่ใช่มัวแต่ไปเสี่ยมไปสร้างไปสอนไปเสี่ยมแบบนั้นแบบนี้เป็นนี่เป็นนั่นเป็นตัวเป็นตา พาก็ให้พาก็เสียสละเรียนเรื่องภาษาก็เรียนไปในโลกนี้ภาษาไหนใช้เยอะที่สุดก็ดูที่คน ประชากรของประเทศไหนเยอะที่สุดก็แสดงว่ามันจะแผ่ไปทั่วโลกประชากรนั้นภาษาพวกนั้นก็ต้องใช้ไปเยอะ ภาษาไหนเป็นภาษาสากลอยู่แล้วก็ใช้เป็นมาตรฐาน อนุบาลก็ต้องเรียนภาษาตั้งแต่อนุบาล
แล้ววิชาอาชีพนะคะหลวงพ่อ
อาชีพไม่ต้องไม่ต้องไปเรียน เออไปเรียนมันต่างหากทำไมแล้ว
แล้วทำงานยังไง
อะไร
ทำงานยังไง
กับพ่อมันไงแม่มันไง มันจะทำอะไรกันนักหนาแล้ว เออมันก็อยู่กระดินกระดอนไปอยู่กันแบบไม่อะไรกับอะไรไปตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏไป หรือมันจ้องจะไปเกิดไปดับล่ะ เออมึงต้องตรัสรู้ช่วยต้องให้เนื้อหาที่ตรัสรู้ตั้งแต่อยู่ในท้องแต่อนุบาล บาดเกิดขึ้นก็ตรัสรู้ช่วยกันอย่างเดียวจบช่วยกันอย่างเดียวไม่ใช่ไปสร้างฐานะ ไม่ใช่ไปสร้างตัว ไม่ใช่ไม่คือผมห่วงห่วงอนาคตอันนี้แสดงว่ามึงติดอารมณ์สังสารวัฏอยู่ อย่างนี้มันก็จะกลายเป็นไปตอกย้ำความเป็นสังสารวัฏให้มันเหนียวแน่นมากขึ้น มันตรัสรู้กันช่วยกันทุก step ทุกขั้นตอน ดังนั้นทุกอย่างมันก็มีเนื้อหาตรัสรู้สรุปให้เขาเรื่อยๆไม่ว่าจะไว้ไหนก็ตามที่อยู่ในท้องคลอดมาแล้วนี่นั่นโน่น การเป็นการอยู่ก็ธรรมชาติดีไงธาตุสี่ดินน้ำลมไฟอะไรกันนักหนาโลก จะมาแข่งกันเป็นแบบนั้นแบบนี้อย่างที่โลกตัณหามันปรุงแต่งนี่เหรอมันไม่ใช่ ความเจริญความเสื่อมคือสิ่งเดียวกัน ดังนั้นความเจริญความเสื่อมมันเป็นสิ่งเดียวกันแสดงโมฆะทั้งคู่ เป็นคู่แห่งโมฆะ แสดงว่าชาติหนึ่งมันเหนื่อยฟรี เดี๋ยวแค่เสื่อมเจริญนี่ก็เหนื่อยฟรีแล้ว มันกินแล้วแล้วไป ดื่มแล้วแล้วไป คุณต้องให้เนื้อหาที่ตรัสรู้ ดังนั้นเมื่อคุณแล้วแล้วไปมันจะไม่มีความโลภ ใช่ไหมในการสอบแสวงหา ฉะนั้นยังคงเป็นธรรมชาติธาตุที่บริสุทธิ์อยู่เหมือนเดิม ดังนั้นวิชาชีพเราไม่ไม่ต้องไปมุ่งสอน การเป็นอยู่ในแต่ละวันเวลามันเป็นวิชาชีพอยู่แล้วมันคือมันเอง การอยู่การกินการหาการทำนี่นั่นโน่นมันเป็นอยู่แล้ว แต่อย่าไปพอกพูนซะจนกลายเป็นตัวปรุงแต่งแล้วก็หลงอาชีพหลงอยู่หลงกินหลงหาไอ้อย่างนี้มันก็ไม่ตรัสรู้
ก็แสดงว่าเรียนรู้กับชีวิต
อยู่กับความเป็นจริงนั่นแหละคือตัวศึกษานั่นคือมหาวิทยาลัยตามธรรมชาติ เข้าใจไหมอยู่ในท้องนี่ก็เป็นมหาวิทยาลัยแล้วอยู่ในครรภ์มารดาก็จะว่าเป็นมหาลัยอย่างหนึ่ง มารดาเป็นผู้สอนบิดาเป็นผู้สอน อะไรที่ควรระวังเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดมันจะสื่อถึงเด็กหมดอยู่ในท้อง ไอ้แล้วแล้วไปเนี่ยจิตแล้วแล้วไปเนี่ยทุกอย่างทุกเรื่องที่ติดขัดข้องคาอย่างเงี้ยเด็กก็หลุดไปด้วยตรัสรู้ไปด้วย กระทบกระทั่งก็อโหสิกันไปเด็กก็หลุดพ้นไปด้วยจากอารมณ์เก่า มันสื่อทั้งนั้นหมด สายสัมพันธ์ ก็อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ให้ก็เสียสละมีอะไรเห็นว่าจะช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป มันก็สื่อถึงเด็กหมดเด็กออกมาก็เป็นผู้ให้ ความอยากความโลภระวัง เพราะมันจะทำให้เกินความพอเมื่อเกินความพอปั๊บไอ้ตรงนั้นแหละมันจะกลายเป็นวิกฤตในการที่แข่งกันกินแข่งกันใช้แข่งกันหามันวิกฤตตอนนั้นคือการสร้างวิกฤตสังคม ระวังเรื่องความอยาก ระวังเรื่องความไม่รู้จักพอ อะไรก็พอไว้ก่อนแล้วก็พอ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  เออ แต่พอแล้วมันก็ดีเอง ไม่ใช่พอดีนะ พอ อืมพอแล้วดีเอง พอแล้วพอพอรู้จักคำว่าพอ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 มันก็ยังไม่กดดันตัวเอง ถ้าไม่พอก็กดดันก็ตัณหา เดี่ยวก็เดี่ยวก็เดี่ยวก็กดดันนั่นแหละทุกกิริยาของทุกชีวิตจิตวิญญาณ ดังนั้นไอ้สิ่งที่ไม่รู้จักพอเนี่ยไม่รู้จักคำว่าพอพอพอเนี่ยมันก็ตัณหากดดันทะยานไปเรื่อยๆนั่นก็มากขึ้นมากขึ้นแล้วก็กลายเป็นภาระทุกรูปแบบ ต้องมาปลูกมาแก้ละเราปลูกไปแก้กันอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาในชีวิตซึ่งมันเลยจาก ความเป็นชีวิตดั้งเดิมแท้จริงๆ ที่มันบริสุทธิ์ แล้ว นั่นทุกธรรมชาติเป็น ตัวศึกษาในตนเองและศึกษาแบบพอดี แบบพอดี ในการศึกษา ไม่ใช่มันไม่พอดีก็เป็นบ้าหอบฟางมาทุกวันนี้ นั้นทุกขั้นตอนมันต้องมีเนื้อหาตรัสรู้สรุปทุกขั้นตอน แล้วมันจะไม่เหม็นไม่เป็นไม่เป็นมูล ตัวเริ่มตรัสรู้ในตัวเริ่ม ตัวเริ่มก็ ล้างตัวเริ่ม แต่นั้นต้องมาหา master เองเพราะมันมันคือรายละเอียดของการตรัสรู้ ไม่อาจจะเอาไปคิดเอาไปวิเคราะห์ต่อยอดมันมันจะกลายเป็นปัญหางอกมาเลยแล้วก็กลายเป็นองค์ประกอบที่สนิม สนิมที่มันงอกเนื้อเหล็กไปเรื่อยๆใหญ่โตขึ้นไม่ใช่ ไอ้ดั้งเดิมแท้เนี่ยมันไม่มีมันไม่เป็นไม่มี พอเราเริ่มมีเท่านั้นแหละมันก็เลยงอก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  แล้วมันก็เกินความพอ ไม่ใช่พอดีนะมันเกินความพอเกินตัวพอไป ไอ้ดีจริงๆนั้นมันไม่มีหรอกนอกจากดัดจริตว่าดี ไอ้ไม่ดีจริงๆก็ไม่มีนอกจากดัดจริตว่ามันไม่ดี ปัญหามันดัดจริตดัดทิฏฐิ ประมาณนี้ นะ ใช่ เออ แค่แย้มไม่ฟัง แต่ละสเต็ปตัวมันต้องมี
งั้นพูดจริงๆต้องเป็นประโยคนึง
ท่านเนี่ยมันบริหารสังสวัสดิ์ไม่ใช่แค่บริหารประเทศหรือบริหารโลกใบนี้เด็กๆท่านเนี่ยบริหารสังสวัสดิ์บริหารภพเราบริหารภูมิ นรกท่านก็บริหารเป็นอย่าไปเสือกกับสัตว์นรก เพราะมันมีกฎแห่งกรรมอยู่แล้ว ดังนั้นไอ้ที่มันมีนรกมีกฎเกณฑ์นรกขึ้นมาเพราะมันมาจากมนุษย์นี่แหละติดดีติดไม่ดีติดถูกติดผิด แล้วก็ไปใช้กรรมเป็นเจ้าที่นรกอยู่นี่ กรรมมันจะได้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่มีใครใช้มันไปเกิดกรรมมันจะบันดาลมันเกิด กรรมที่มันจะให้ไปเกิดเป็นเทวดามันมันมีกรรมตัวนั้นอยู่กรรมก็บันดาลเองไม่มีใครใช้เป็น คุกในโลกนี้อย่ามี ให้ไปทำคุณถ่ายโทษให้หมดไม่ต้องไปจับขังคุกจับขังคุกเนี่ยมันเกิดกรรมซ้อนกรรมของชาวบ้านครับคุณไปลงโทษลงทัณฑ์สัตว์นรกคุณก็เป็นกรรมซ้อนสัตว์นรกอีก แค่คุณอยู่นรกคุณก็ทุกข์กันอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ต้อง แม้กระทั่งโตไม่ต้อง คุณต้องมาบูรณาการใหม่ว่าคุณอย่าไปเป็นแท่นกับกฎแห่งกรรม จะกลายเป็นกรรมซ้อนกรรม ทำอย่างไรมันก็มีผลอย่างนั้นแล้วอยู่แล้วของการกระทำ
อ้าวแล้วเราโกรธยังไงอ่ะหลวงพ่อเราจะโกรธเขายังไงอะตอนนรกอะ
ทุกคนทุกคน นะ ต้องตรัสรู้ช่วยมันดิ
อ๋อแค่
ต้องถามมาสเตอร์ว่าโกรธยังไง กรรมขอเข้ามากรรม พาประกาศสละประกาศถอนไม่ต้องไปลงโทษลงทัณฑ์มัน แล้วก็ไม่ต้องไปพามันไปกลุ่มนั้นกลุ่มนี้หรอก ก็เหมือนกับคุกเนี่ยมนุษย์ก็สร้างขึ้นเอง แดนหนึ่งแดนสองแดนสามแดนสี่ มันมีที่ไหนแล้ว คุณก็ไปดัดจริตสร้างขึ้นเอง กลุ่มนั้นกลุ่มนี้อะไร เออดังนั้นคุณต้องเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณอย่างเดียวคุณต้องพาเขาโหสิกรรม พาเขาโหสิให้โหสิ คุณอย่าไปดัดจริตตรงที่ไปหลงถูกหลงผิดหลงจริงหลงไม่จริงนั้นคุณก็จะกลายเป็นหลงซ้อนหลง ของคนอื่นต่อไปอีกคุณจะกลายเป็นหลงซ้อนหลงของคนอื่นต่อไปอีกคุณจะกลายเป็นไม่ดีซ้อนไม่ดีของคนอื่นต่อไปอีก คุณจะกลายเป็นกรรมซ้อนกรรมของบุคคลอื่นต่อไปอีก ตั้งแต่พรหมโลกถึงเวจีมหานรกเหมือนกันหมด มันก็มาจากไปหลงกฎหลงเกณฑ์หลงกติกาหลงทำดีหลงทำไม่ดีคุณก็โมฆะทั้งระบบ หรือว่า มันคือส่วนเกินทั้งหมด ตั้งแต่พรหมโลกจนถึงเวจีมหานรกนี่คือการเป็นส่วนเกินทั้งหมด เป็นตัณหาปรุงแต่งงอกเงยในสภาวะลักษณะธาตุขันธ์จิตวิญญาณธรรมทั้งหลายทั้งปวง นั้นคุณไปเอาธรรมเอาตัณหาไปเอาธรรมหรือธรรมไปเอาธรรมธรรมไม่เคยเอาใคร มีแต่ใครไปเอาธรรม ใช่ไหมนั้นมันเป็นส่วนเกินหมดตัวเอาซ้อนถ้าเรียกว่ามันกรรมซ้อนธรรมชาติกรรมซ้อนธาตุกรรมซ้อนขันธ์กรรมซ้อนธรรมการซ้อนกรรมซ้อนสรรพสิ่ง มันมีแต่ตัวเข้าไปซ้อนหมดนั่นนั่นแหละคือตัวแตก
ระวังหล่นระวังหล่นนะลูกเนาะ
ระวังตรงนี้ระวัง
เอออะไรอยู่ใกล้พ่อไอ้
เราใช้อนุภาพแล้วเราไอ้ตัวใส่แล้วเราอนุภาพดึง
อย่างนี้คือมันดับล้าง ว่างล้างเออมันไม่ได้ไปแซงชั่นใครมันดับล้างช่วย ว่างล้างช่วย ไม่ได้ไปเพิ่ม ไม่ได้ไปเติม แต่ถ้าลักษณะไปเพิ่มเข้าไปไปเติมเข้าไปอย่างเงี้ยกรรมซ้อน ถอยตัวถอยเองขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยมันดึงขึ้นมาดับล้าง ว่างล้าง หลุดช่วย มันไม่ใช่ลักษณะของกรรมซ้อน ถ้าลักษณะของกรรมซ้อนนี่มัน เข้าไปเพิ่ม เหมือนอุปทานตัวเองเข้าไปเพิ่มเข้าไปกับอุปทานสรรพสัตว์ ตัณหาตัวเองเพิ่มเข้าไปในตัณหาของสังสารวัฏ อุปทานตัวเองเพิ่มเข้าไปในอุปทานสังสารวัฏอย่างนี้เขาเรียกว่าซ้อนกรรมซ้อน ดึงขึ้นมาไอ้ถอยจากตัวถอยเองเนี่ยมันก็อนุภาพมันดึงขึ้นมาคลายช่วยหลุดช่วย ไปด้วยกันอย่างเนี้ย ก็ต้องไปแบบนี้ ดังนั้นไอ้ส่งเสริมอะไรมันเกิดค่านิยมขึ้นมาแสดงว่าเป็นส่งเสริมตัวยึดติด อ่า อะไรที่มันส่งเสริมให้เกิดค่านิยมขึ้นมาไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนั่นแหละคือส่งเสริมอุปทานเกิดการยึดติด นั่นแหละกรรมซ้อนกรรม กรรมซ้อน อะไรแบบนี้ แล้วกฎหมายที่ออกมาในโลกใบนี้ก็เหมือนกันมันกลายเป็นกฎแห่งกรรมกรรมซ้อนกฎแห่งกรรมอีกทีหนึ่งตัวกฎหมายมันกลายเป็นตัวกรรมขึ้นมาแล้วก็ไปซ้อนกฎแห่งกรรม
แล้วหลวงพ่อแล้วสมัยก่อนที่ไปใช้วิธีแผ่เมตตาให้กับคน
คือไอ้สิ่งนั้นมันแค่ชโลม มันไม่ได้ดับล้างว่างล้าง เข้าใจไหม มันเหมือนกับสาดน้ำหอมใส่โยนดอกไม้ใส่ งั้นงั้นงั้น สรรพสัตว์ไม่ได้หายจากความเป็นสรรพสัตว์
คือมันเป็นส่วนว่าทันที แต่ทุกวันโกนวันพระ
งั้นงั้น ไม่แม้กระทั่งไม่เอง ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาไปด้วยกันทั้งนรกทั้งสวรรค์ทั้งมนุษย์ทั้งอมนุษย์ เป็นฝ่ายช่วยหลุดช่วย ไม่ใช่ไปหยิบยื่นอะไรให้หยิบยื่นอะไรให้มันก็ไม่จบ ความพอมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการให้ หรือการได้รับอะไร รู้ไหม พอจริงมันมาจากไม่ซะเองไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองซะเอง นั่นแหละพอ ความพอมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการได้รับอะไร จากอะไร หรือการให้อะไรกับอะไร ไอ้ตรงนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เกิดความพอหรอก รู้ไหมแต่มันเป็นกรณีกรรมชนิดหนึ่ง นี่กรรมชนิดหนึ่ง
แล้วการที่เราให้บารมี อย่างนี้ก็เป็นการสร้าง
มึงก็ต้องดับล้างไปด้วยไง เออ ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองไปด้วยกันพร้อมบารมี เข้าใจใช่ไหมผมว่าก็ด่าจิตวิญญาณกันเกือบทุกวี่ทุกวันแหละ ไอ้เรื่องจะมาเอาบารมีกับท่านนี่นั่นท่านก็ต้อง กำลาบตัณหากำลาบโลภะ มันไม่ใช่การเอา เอาอย่างนี้ คือมาหาท่านแล้วมันต้องจบ พอจบไม่ใช่มัวแต่มาหลงบารมีอย่างเงี้ยมึงเฮ้ย ไฟต่ำจริง อะไรฝ่ายต่ำก็อนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกอย่างมันอนิจจังหมดทุกขังอนัตตา มันไม่ใช่สิ่งยึดติด ตัวยึดติดมันทำให้ตกต่ำ ประมาณนั้น จากนั้นก็ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ให้คลายช่วยหรือช่วย นี่ไปฝึกเอาที่เรามีสายสติเอาสมาธิเอาเอาสบายฌานญาณปัญญาเอาจิตเบาเอาจิตว่างเอาจิตเมตตาก็เอา จิตว่างก็จะเอาเออสันดานสมุทัยเนาะ ขนาดแผ่เมตตาให้ยังไม่จบเลย มันก็ไปติดความรู้สึกที่ดีแหละทีเนี้ย ทีนี้ก็พัวพันกันเป็นฝูงเลยทีนี้ผูกพันกันเป็นฝูงเลยทีนี้เอาอะไรนี้ เอาไงเนี่ย เป็นฝูงเลยทีนี้ หายแล้วไม่มีใครหลุดเลย แล้วก็แถมค่อยๆอะไรอาวรณ์ตามมากระปิดกระปอย เยื่อใยนี่นั่นโอ้โหทีนี้มันเออยักเยื่อยักใยโผล่มันเป็นแถวเลย ลกเต็มบ้านเต็มช่องเลยยักเยื่อยักใย ดังนั้นเมตตาสุญญตาไง ดีไปแบบไม่อะไรกับอะไร นี่ ดีไปแบบไม่เอาดีไงลูก ดีไปแบบไม่อะไรกับอะไรนี่ก็เมตตาไปแบบวิมุตติไงเมตตาวิมุตติในเมตตาเอง ไม่ใช่เมตตาอะไรในเมตตาเมตตาไม่ยึดในเมตตา เมตตาที่มันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวเมตตาเองแล้วอย่างเนี้ยมันก็ยังมีส่วนในการคลายช่วย ช่วยแต่อันดีก็ดับล้างว่างล้างเยอะ ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาไปด้วยกันไม่ต้องเกรงตรงเกรงใจรูปนามไม่ต้องเกรงใจใจแล้วไม่ต้องเกรงใจ ความหลากหลายของ กรรมของวิบากกรรมก็ไม่ต้องเกรงใจก็ เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเหมือนกัน หมดก็ไม่เกี่ยวไม่หมดก็ไม่เกี่ยวพ้นก็ไม่เกี่ยวไม่พ้นก็ไม่เกี่ยวหลุดก็ไม่เกี่ยวไม่หลุดก็ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว ไป มันไม่ใช่ตรงที่พ้นหรือไม่พ้นมันไม่ใช่ตรงที่หมดหรือไม่หมด เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง ไปหลงใช่หลงไม่ใช่มันก็หลง ก็ยังเป็นกรรมซ้อนอย่างนี้ ไปหลงใช่มันก็เอากรรมไปหลงซ้อนกับมันอีกไปหลงไม่ใช่ก็เอากรรมไปซ้อนอีก สิ่งที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่ อย่างเนี้ยมันจบตัวจบยุติตัวยุติ มันก็ต้องมากลั่นกรองกันดู ดีๆสังสารวัฏนี้อย่าซีซัวโปรด คุณต้องสรุปการโปรดให้ได้ว่าคุณต้องจบตัวจบให้ตรงไหน ไม่งั้นคุณจะเข้าข่ายเลี้ยงโลก ให้ยาเลี้ยงโลก แต่คุณไม่ได้ให้ยาขั้นสมุจเฉทในการตัดโรครักษาโรคเคลียร์โรคกำจัดโรคแต่คุณให้ยาแบบเลี้ยงโรค เหมือนกับหมอที่จะเออเลี้ยงเลี้ยงไข้คนไข้ ก็จ่ายยาแบบไม่สมุจเฉทนะเออได้กินมันไปนานๆแล้วก็นี่กรรมนี่เวรกันไปอย่างนั้นอย่างนี้ อย่างนี้ก็มี เหมือนกับผลิตรถยนต์ขึ้นมา แล้วก็ แฝงไว้ด้วยโลภะในจิต เอาแบบรูปมาดีๆผลิตมาดีๆแล้วก็ส่วนชิ้นอะไหล่นี่ก็ได้มาตรฐานบางส่วนไม่ได้มาตรฐานบางส่วน เพื่อจะได้ขายอะไหล่ ตรงนี้มันเสียง่ายตรงนั้นมันหักง่าย แต่รูปแบบโครงสร้างภาพรวมดูดีแต่ว่าหมกเม็ดภายในอะไหล่ชิ้นนี้มันไม่ได้คุณภาพมันจะได้เสียง่ายจะได้ขายอะไหล่ก็ผลิตอะไหล่รอไว้ อย่างนี้ก็มี อย่างนี้ก็ ไอ้ที่มันซื่อสัตย์บริสุทธิ์มันก็โอเคทำให้มันดีทุกชิ้นทุกอันทุกสิ่งทุกอย่างคุณภาพให้มันแมทกับภาพรวมทั้งหมด อย่างนี้ น็อตก็ยังดี อะไรก็อย่างนี้มันแมทกับภาพรวมทั้งหมดที่มันจะมีอายุการใช้งานได้ดี แต่บางที่มันไม่ใช่ แป๊บเดียวก็ตรงนั้นก็หลุดตรงนี้ก็เสียตรงนั้นก็พังตรงนี้ก็หักตรงนี้ก็บิ่นตรงนั้นก็หมดอายุก็เป็นอย่างนี้ ก็เหมือนกันอันนี้มันก็คือ อะไร มันไม่เบ็ดเสร็จ รับลงสนองอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็เหมือนกันการโปรดสัตว์ก็เหมือนกัน ว่าโอ้โหพาเขาสร้างบารมีโอ้โหพาเขานี่พาเขานั่นประดิษฐ์ประดอย คุณไม่ตรัสรู้ช่วยเขาตรงๆอ่ะเหมือนว่าคุณเลี้ยงเลี้ยงสมุทัยเอาไว้ แล้วก็หอบกันมาหอบกันไปคุณไม่จบตัวจบช่วยตรงๆ คุณไปพาก็ทำนั่นทำนี่แล้วก็ว่ามันคุณรัตนตรัยเป็นของดีอยู่แล้วประเสริฐ ดีว่าประเสริฐสีอย่างนั้นอย่างนี้แต่คุณก็ไปพาทำหาอะไรก็ไม่รู้ ให้แต่สิ่งที่ไม่ตรัสรู้นึกออกไหมอ่ะพาเขาอ้อมไปในการทำตัวอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ตัดนะ มัวแต่ประดิษฐ์ประดอยในพฤติกรรมซึ่งมันไม่ใช่นิพพาน กรรมดีกรรมดีไม่ใช่นิพพานมันก็ยังกรรมอยู่ ก็ต้องไปเป็นสังสารวัฏต่ออีก อย่างนี้เป็นต้น นะ คุณรัตนตรัยดีเลิศประเสริฐศรี แต่มันไปทำอะไรก็ไม่รู้ ก็มาจากเนื้อหาตรัสรู้เขายิ่งกลายมาเป็นคุณรัตนตรัยได้ คือตัด แต่คุณไปให้สิ่งที่ไม่ตัดกันแล้วคุณก็อ้างรัตนตรัย เนี่ยแหละคือรัตนตรัย แต่คุณไปให้สิ่งที่ไม่ไม่ตัดแต่คุณรัตนตรัยเนี่ยมาจากการตัดตัวตัดมาจากเนื้อหาตรัสรู้ มาจากความไม่ยึดติดไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดด้วย แต่คุณไปให้สิ่งที่ยึดเป็นสรรพสามิออกไหม เออแต่คุณอ้างว่ารัตนตรัย รัตนตรัยแบบตัณหาของคุณออกแบบขึ้น มันไม่ใช่รัตนตรัยของจริง เป็นรัตนตรัยคุณรัตแบบที่คุณตัณหาคุณออกแบบขึ้นกันเอง ต้องงั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น มันยุ่งไปหมด แล้ว การโปรดของมหากรุณาเหมือนกันต้องสรุปให้ได้ว่าคุณจะใช้เนื้อหาตัวไหนโปรด แต่เหมือนกับหมอรักษาโรครักษาคนไข้คุณต้องสรุปให้ได้ว่าคุณจะรักษาแบบไหนมันจึงจะหายขาด มันจะหายโรคและรักษาแบบไหนโรคมันจะไม่หาย รักษาแบบไหนโรคมันจะไม่หาย ต้องสรุปให้ได้ หมอก็ต้องสรุปให้ได้เหมือนกัน จะรักษาแบบไหนมันจึงจะหายจริงหายขาดจริง จะไม่เป็นการเลี้ยงโรคเลี้ยงยา รักษาแบบไหน มันไม่หาย คุณต้องสรุปให้ได้ เนื้อหาการโปรดก็เหมือนกันโปรดแบบไหนมันจบ คุณก็ต้องสรุปให้ได้โปรดแบบไหนมันไม่จบ คุณก็ต้องสรุปให้ได้ ก็ ประมาณนี้ ส่วนมากก็บรรลุเพราะการฟัง ยุคฉับพลัน บรรลุการฟัง พอฟังแล้วก็เอาไปนุสติต่ออีกมันก็บรรลุต่อเนื่องอีก บรรลุช่วยต่อเนื่องอีกอะไรอย่างนี้ ก็ส่วนมากก็ไปใช้เป็นมหากรุณา ไปหลุดช่วยคลายช่วยหลุดช่วยอันการที่ไประลึกขึ้นมาก็มันก็คลายช่วยหลุดช่วยไปนั่นอย่างนี้ ไม่ใช่เอาใส่ตัวเอง ฉะนั้นยุคต่อไปก็เรียกว่ายุคฉับพลัน จากฟัง ไม่ใช่ตัวปฏิบัติ ตัวปฏิบัติดันกลายเป็นตัวติดไปซะ ตั้งตั้งทีไรก็โมฆะทุกที แม้แต่ตั้งสรุป ก็ตึงอีก ไม่เป็นตา ขณะมันตั้งใจสรุปมันก็ยังไม่สรุปเลยอ่ะเออมันก็ตึงอีกโมฆะอีก ดูจังหวะดีเนาะ อะไรประมาณ